สวัสดีครับผมอยู่ผมและ MeLRustt ตอนนี้เราอยู่ในเกม FiveM Serve Fam Unity แล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็มาจกปูนนะครับผมด้วยรถแจกนะ ผมบอกเลยว่าคันนี้คือรถแจก แต่ว่าเป็นรถที่แรง สุดยอด ผมมา ผมเชื่อว่ารอบนี้โดนจับแน่ แต่ว่าช่างมันครับผม สว่างจัดอะ <laughs> แล้วคือรถที่ มองแบบไกลๆยังเห็นอะ สายชิลสายชิล สายชิลเขาไม่กลัวกันอยู่แล้วครับผมจกปูนกลางแดดอย่างนี้ก็ ชิลๆสบาย บอกเลย โดนจับก็คันๆนะผมนี่ครับปูน5โดนจับไปแล้วมุมซ้ายเห็นหรือเปล่า โอ้ดีไม่พลาด โอ้โหมาแล้วครับตำรวจ หวานเจี๊ยบเลยกูอย่างนี้ แป๊บนะครับมันยังไม่ได้อ่ะ <laughs> โอเค เอาละนะ กูโดนเช้าเช้าเลยคันม่วงด้วย30กู เชี่ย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  เกือบ เกือบเกือบเกือบ เกือบหล่นทะเลครับพี่น้อง เฮ้ย ยิงนะยิงปะไม่ยิงเหรอโอ้โหใจดีจัดไม่ยิงยางกูด้วย เอาไงอะไปไหนดีซ้ายขวา เฮ้ยตูดลอยชิบหายแล้ว ยิงไม่โดน <laughs> เฮ้ยกูไปไหนดีเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่โดนด้วย ยิงทีกูเซ บอกเลยยิงทีกูเซ โอเคขึ้นสะพานได้อยู่ปึ๊บตีวงเลี้ยวเข้าสะพานปึ๊บยังสวยโอ้โห ไอ้เหี้ย อะไรเว้ย เนี่ยผมวงนี้ผมวงเลี้ยว ไปละ <laughs> นี่รถตำรวจมันแรงอ่ะมันแรงกว่า ช่างแม่งแล้ว ปุ๊บ เฮ้ยขึ้นไหม อย่าไปขึ้นโอ้โห เอื้อ ช่างมันครับอย่าไปซีเรียสล้อแตกแค่ข้างเดียว ไม่ขนามือพี่หรอกเอื้อเอื้อเอื้อ เอื้อ สองล้อแล้ว เอื้อเอื้อเอื้อ ไม่นะสามล้อพอแล้ว ขอเทคสองครับ
เจ้าบัตรเลยครับ
บักม่วงเอ้ย โดนกูแน่ ไหนบัตร ซ่อม
ซ่อมเลยครับ
โอเคครับ บักม่วงเอ้ยเจอกูแน่ บักม่วงเจอกูแน่ โอเค บักม่วงเจอกูแน่บักม่วง ขอดูความแรงรถหน่อยดิ แรงปานไหนอ่ะปานจะกลืนกินเลยเปล่าอ่ะ อะไรจะกินขอทำไม บักม่วงว่าไงบักม่วงแรงพอเปล่า ตามทันนะเปล่าบักม่วง ดังเดิมก็กินแล้วอ่ะ ไปก่อนนะบักม่วง โอ้ยยิงไม่โดนโหตามทันอีกเหรอโอ้เกินว่ะ โอ้บักม่วงกูยังตามไม่ทันเลย ผมต้องอยู่อ่ะเข็มอยู่ใกล้ๆยากนะยากหน่อยนะ อุ้ยเชี่ย ไอชิวไอชิว ที่แกตามสกัดยาวๆข้างหลังอะ จุก เอาไป โอ้โหสว่างจัดอะ อุ้ยโอ้โหเฮีย ตำรวจวาร์ป เหลือเชื่อตำรวจวาร์ป ออกมาสองคันแล้วไอ้สัส เอาละ <laughs> EP 2กูจัดขวาเลย Let's go bro แล้วเจอกันด้านขวาเนอะ ด้านขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายครับ ถึงจะหายไปเยอะแต่ว่า ก็ยังชิว หลุดลอย สองคัน ใช่แม่งเลยกองซ่อม <laughs> ดูดิพี่เขาจะเจอผมหรือเปล่าแต่ก็เจ็บหนักอยู่ สองคันหลุดแล้วนะครับฟื้อ <laughs> เนี่ยผมโดนบัมผมยังชิวอะฮะ เดี๋ยวนะ ลองกินข้าวก่อน สายชิวสายชิว เล่นสกล่องซ่อมหมดเลยอะ <laughs> โอเค สองคันผ่านนะครับผมโอเคไปเบลแล้ว ถือว่าผ่านถือว่าผ่าน แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าผม EP หน้าผมว่ามี3คัน <laughs> แล้วผมพาขึ้นเขา แล้วเจอกันครับผมตอนนี้ก็ลาไปก่อนครับ